ตอนนี้เราอยู่กับกันดั้ม fighter astraea type F เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าใครรู้ออกเสียงยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมผมต้องบอกเลยว่านี่คืองานจีนที่ ผมรู้สึกตื่นเต้น มากๆหลังประกอบเสร็จครับผมมันเป็นสุดยอดงานจีนที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นงานจีน หรือว่าเอ้ยเคยเห็นตัวนี้ตามข้างทางตามร้านสะดวกซื้อตามสถานที่ต่างๆ หรือว่ารัฐสภานะฮะที่นั่นไม่น่าจะมีนะครับผมลองดูรีวิวนี้แล้วประกอบการตัดสินใจดูว่าน่าโดนหรือไม่โดนนะครับผมกับกันดั้มจีนตัวนี้นะครับมางั้นถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลย มาเปิดมาก็หลุดเลย โอเคครับผมขอเริ่มจากจุดขยับก่อนเลยนะครับผมผมต้องบอกเลยว่าจุดขยับของเจ้าตัวนี้นะครับมันก็อาจจะไม่ได้ต่างจากของแท้มากสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็จะขยับให้ดูนะครับผมโอเคมาเริ่มจากหัวเลยก็คือหัวนะฮะไม่สามารถที่จะหันซ้ายหันขวาแบบสามร้อยหกสิบองศาได้แค่แบบอย่างนี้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 นะครับเพราะว่ามันติดสีข้างนะฮะสีข้างมันใหญ่เหลือเกินนะครับผมแต่ว่าเป็นสีข้างใหญ่ที่แบบค่อนข้างจะเท่อยู่นะครับผมโอเคนี่คือส่วนของหัวนะครับผมอ่ะแขนนะฮะหมุนได้เลยฮะหมุนได้ปกติเลยครับผมนี่แล้วก็หักขึ้นได้เออเออหักขึ้นได้อย่างนี้นะครับอืมส่วนข้อมือฮะข้อมือค่อนข้างจะต่างจากของแท้ มากมากเลยนะครับผมสามารถไปเปรียบเทียบกับรีวิวของแท้ได้ตามช่องอื่นนะฮะผมดูข้อมือมันโอ้โหโอ้โห เรียกได้ว่าตอนช่างประกอบเครื่องนี้ขึ้นมานะฮะช่างเขาใส่น้ำมัน ทำให้หล่อลื่นมากเกินไปนะครับน่าจะทำหกทั้ง กระป๋องเลยนะฮะผมดูมือมันสิมันเป็นการหมุนที่แบบ Amazing มากนะฮะดูข้อมือช่างอ่อนเหลือเกินนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหของแท้ทำได้หรือเปล่าทำไม่ได้แน่นอนฮะมีแค่ของจีนเนี่ยที่ทำอย่างนี้ได้นะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับผมอ่ะทั้งสองข้างเลยนะไม่ใช่เป็นแค่ข้างเดียวนะข้างนี้จะค่อนข้างจะแย่กว่าข้างเมื่อกี้อะดูดูเห็นไหมดูดิมือนี่แม่งแบบ แม่งคนไม่มีแรงอ่ะ ดูเดี๋ยวดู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  มือนี่น่าเกลียดน่าเกลียดมากเลยนะครับผมอ่ะ แล้วก็มีจุดหนึ่งครับของแขนที่ผมรู้สึกว่าโอ้ตื้นตันมากเลยนะครับผมถ้าไม่ใช่งานจีนก็คงทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนครับผมนี่ดูฮะแขนนะครับนี่แขนข้างนี้นะฮะ นี่เพื่อนๆเห็นรอยต่อไหมนี่รอยตรอรอยตรอตรงนี้ มันไม่สามารถที่จะประกบเข้าไปได้นะครับผมมันประกบเข้าไปแบบให้มันกรึบสนิทไม่ได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมแบบทำทุกวิธีแล้วจะไม่ว่าจะเอารถบรรทุกสิบล้อมาทับไม่ว่าจะกระโดดจากตึกสิบชั้นแล้วลงมาเหยียบแม่งหรือว่าผมจะใช้พลังอันมหาศาลของผมนะฮะหรือว่าผมจะใช้ครีมที่ผมถนัดนะครับบีบเข้าไป มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีฮะ ซึ่งแล้วมันส่งผลปัญหายังไงนะครับพี่นี่เลยฮะปัญหาก็คือเวลาผมขยับครับหรือว่าเวลาผมเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมมันก็จะเริ่มง้างขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะ มา มันก็จะเปิดออกมา แล้วก็หลุดออกมาเลยฮะนี่มันเลยเป็นแบบข้อเสียที่ผมรู้สึกไม่ไม่ดีสำหรับจุดขยับตรงนี้นะครับผมโอเคต่อมาของจุดขยับนะครับก็คงเป็นของลำตัวแล้วกันนะฮะลำตัวก็สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับแต่ว่าก็มันก็ไม่สมควรไปหมุนมันนะเพราะว่ามันก็หลุดง่ายนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะที่เป็นเอ่อตรงหน้าอกนะครับผมที่สามารถที่จะขยับได้อย่างนี้เลยนะครับปึ๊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 บอืมก็คือก๊อปแท้นะฮะก๊อปแท้ไม่ใช่ของแท้นะก๊อปแบบของแท้เลยนะฮะนี่ก็สามารถที่จะขยับได้อย่างนี้ฮะแต่ว่าก็หลวมมากๆเลยครับผมส่วนต่อมาฮะก็คือส่วนของกระโปรงนะฮะกระโปรงก็สามารถที่จะนี่เปิดอย่างนี้ได้นะครับเปิดได้ปกติเลยนะครับด้านหลังก็ขยับไม่ได้นะครับผมขยับไม่ได้นะที่เห็นขยับได้เพราะว่าแม่งหลวมนะฮะมันเลยหลุดนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะส่วนต่อมาฮะคือขานะครับขาก็เบสิกมากเลยฮะยูเตะได้นะครับผมแล้วก็พับได้ไหมพับได้แน่นอนครับแต่ว่าพับได้ไม่เยอะนะครับผมพับได้แค่พับได้แค่นี้เองนะครับผมพับได้น้อยมากๆนะฮะผมพับขาได้น้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะฮะเป็นปลายเท้านะครับที่สามารถที่จะเปิดปิดลงได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ไปขยับมันนะเพราะว่ามันก็หลุดง่ายนะครับอ่าสุดท้ายก็เป็นเท้านะครับที่สามารถที่จะหมุนได้แล้วก็ขยับได้ตามใจชอบนะครับอันนี้ก็แข็งแรงนิดนึงนะฮะผมโอบรวมอันนี้ก็คือจุดขยับโดยรวมของมันทั้งหมดเลยนะครับผมส่วนมาส่วนต่อมาเรามาดู detail กันบ้างดีกว่านะครับ detail ของมันผมต้องพูดเลยว่า <sighs> หลุดอีกแล้ว detail ของมันนะผมต้องพูดเลยว่าเขาก็ก๊อปเหมือนของแท้เนี่ยแหละครับแต่ว่าก็ต้องมาเจาะลึกกันหน่อยกันนะฮะว่าเฮ้ย เหมือนขนาดไหนนะครับผมเอามายืนเนียนๆกันได้ไหมนะครับนี่เดี๋ยวจะหมุนให้ดูรอบนึงก่อนนะครับผมจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อืม โอเคนะ นี่เริ่มจากหัวก่อนเลยนะครับ หัวต้องบอกเลยว่าหัวค่อนข้างจะสวยมากสำหรับในตระกูลงานจีนนะ ถึงแม้ว่าอ่าเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมว่าพลาสติกของจีนน่ะมันค่อนข้างจะบวมและก็จมมากๆในสำหรับลายเส้นของ detail นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ติดเรื่องอุ้ยมันต้องแบบเนียนกริบเนียนกริบขนาดนั้นแนะนำให้ไปซื้อของแท้นะครับ อย่าซื้อของจีนนะ <laughs> โอเคนี่ฮะ detail มันก็จะจมๆหน่อยครับ แต่ถามว่ามีลวดลายมีอะไรไหม เขาก็พอมีให้เราได้เจริญหูเจริญตาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผมอ่า หัวต้องบอกเลยนะ หัวมันมีสองแบบนะครับ อันนี้เป็นแบบหนึ่งนะครับผมอีกแบบหนึ่งผมไม่ได้ประกอบนะ เพราะว่า แม่งประกอบไม่ได้จริงประกอบยากมาก <laughs> ประกอบไม่เข้ารู้สึกว่าหมดความพยายามแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งประมาณนี้นะฮะโอเคนี่ส่วนของหัวนะครับผม อ่าส่วนของลำตัวนะครับ detail ของลำตัวผมต้องพูดเลยว่าเฮ้ยถึงมันจะเป็นงานจีนนะแต่ผมรู้สึกว่าแม่งหน้าอกมันสวยมาก ดูดิเห็นไหมมันมีการไล่แบบดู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 นี่สวยไหม นี่ รายละเอียดมันเยอะ prop มันเยอะมากอะดูนะขนาดตรงจุดตรงกลางนะเขาก็ ให้เราเป็นสติกเกอร์สีเขียวแล้วก็แปะไว้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างในไหมนี่เป็นไงโอเคนะไม่ได้แย่อะไรนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ตรงที่ผมบอกว่าโอ้ยสีข้างมันใหญ่จังเลยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันสวยมากเลยดูดิเห็นไหมมันดูโฉบเฉี่ยวมากๆสำหรับรายละเอียดจุดนี้นะครับผมดูดูดูเห็นไหมอ่าดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็โอเคด้านหลังก็สวยนะครับผมถึงว่าถึงแม้ว่าพลาสติกมันจะดูบวมๆก็เถอะนะฮะส่วนของเรื่องแขนกับขานะครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ทำออกมาได้ใช้ได้นะไม่ได้น่าเกลียดนะก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมอ่า ถือว่าโอเคเลย ปกติดีนะฮะและที่สำคัญนะครับผมต้องพูดเลยว่ารายละเอียดของเจ้าตัวเนี้ย ผมไม่คิดนะว่างานจีนเขาก็จะเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะเออมันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ยังพอใช้ได้อยู่อย่างเช่นแบบดูเห็นไหมดูร่องพวกนี้ฮะร่องพวกนี้นะครับเขามีไว้ติดอาวุธนี่ เห็นนะติดอาวุธ แล้วแบบ เออเนี่ยมีติดอาวุธมีใส่อาวุธ นี่มันโอเคอ่ะมันโอเคมากเลยอ่ะแล้วอย่างขาที่ผมงอให้เมื่อกี้ใช่ไหมฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะอ่ะดูเดี๋ยวงอให้ดูอีกทีปุ๊บเป็นไงอ่ะรุดไม่ใช่ มันก็จะมีรายละเอียดมี texture ที่เป็นแบบเป็นไงเหมือนมีข้อต่อเป็นเส้นๆเอ้ยมันก็โอเคมันก็ไม่แย่นะครับผมโอเคทีนี้ฮะส่วนของเรื่องสีนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยส่วนตัวนะพอประกอบเสร็จสีของมันค่อนข้างจะสวยและก็ โอเค ในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ดีเลิศมันก็ยังพอแบบ เฮ้ย ไปวัดไปวาได้ว่ะแม่งยังเนียนๆสวยอยู่อ่ะมันไม่ได้แดงสดแบบ อุ้ยเหมือนในอนิเมะหรืออะไรนะแต่มันเป็นแดงค่อนข้างจะซีดอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ซีดจนแบบทุเรศอ่ะถือว่า โอเคอยู่นะครับในเรื่องสีนะครับผมโอเคอะถ้าสมมุติว่าผมยืนปึ๊ดเนียนๆเลยเนียนๆเลยเนียนๆแบบเนียนๆอย่างนี้เลยอะ คิดว่าไงมันก็ไม่ได้น่าเกลียดใช่ไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมในเรื่องของ สีนะฮะแล้วก็ภายแล้วก็โดยรวมของมันนะครับผมทีนี้มาถึงจุดที่ผมต้องบอกว่าผมไม่เคยเล่นงานจีนตัวไหน แล้วมี อาวุธเยอะเท่านี้มาก่อนครับผมต้องพูดเลยว่านี่คือตัวที่ prop เยอะโคตรโคตรเลยครับผมไม่เคยเจอจริงๆว่าตัวอะไรว่าแม่ง prop เยอะชิบหายเลยถ้าเป็นสายแบบอยากได้ของมาโมหรือว่าอยากได้อาวุธมาแบบเสริมทับอะไรพวกนี้เฮ้ยผมแนะนำว่าซื้อตัวนี้แม่งโคตรคุ้มอะคุ้มมากๆอะโอเคผมให้ดูนะครับผมมันมีหลายอย่างมากอะเดี๋ยวขอเริ่มจากปืนก่อนเลยแล้วกันนะฮะปืนนี่คือแบบแจ่มโคตรอะ อ่ะ ให้ดูปืนชุดแรกก่อนครับคือปืนพกครับผมเรียกว่าปืนพกแล้วกันนะผมไม่รู้เรียกอะไรนะนี่ได้มาสองกระบอกฮะซึ่งเฮ้ย detail รายละเอียดอะไรก็สวยอยู่ถือว่าได้นะครับอันนี้เป็นปืนพกนะฮะเท่มากเลยนี่ไม่หมดนี่ต่อมานี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย สวยไหมโอ้ยแม่งได้อยู่นะครับผมอ่ายังไม่หมดยังไม่หมดนี่ยังมีอีกกระบอกใหญ่ขึ้นโอ้โห กระบอกยังใหญ่นะฮะมีลูกเล่นก็คือตรงนี้สามารถขยับได้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปติดกับตัวลำหุ่นได้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้สามารถที่จะขยับได้นะครับก็คือให้เจ้าหุ่นเนี่ยมันจับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ยิงนะจ๊ะ โอเคนี่ทีนี้มากระบอกสุดท้ายโอ้โห เรียกได้ว่ากระบอกใหญ่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะและกระบอกนี้สามารถที่จะปุ๊บอู้ สามารถที่ขยับตรงกลางปืนได้ด้วยนะครับก็เจ๋งมากเลยนะครับผมถามว่าจับยังไงจับยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะจับยังไงวะอ๋อ โอ้เหมือนผมตอบผิดว่ะ <laughs> ผมผมตอบผิดโอเคผมตอบผิดโทษทีนี่มันต้องอย่างนี้เมื่อกี้ก็งงอยู่มันจับยังไงนี่มันจับอย่างนี้นะฮะแล้วก็นี่มันจับอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ปุ๊บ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 โอ้เท่มากเลยโหโชว์โง่ไปทีนึงโอเคนี่ฮะมันมีอันนี้ด้วยนะครับผมนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือปืนหรือเปล่านะแต่เห็นในหน้ากล่องมันเหมือนแบบเป็นปืนนะก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์นะฮะแต่ว่าผมว่ามันเจ๋งดีนะแล้วอันนี้มันเล่นยังไงล่ะโอ้มันเล่นอย่างนี้ฮะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนะครับผม นี่มันไว้ติดตรงนี้ปุ๊บโอ้โห โคตรเท่ผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็น missile นะนะ นี่เป็นไงติดขาสวยโคตรนะครับสวยโคตรเมื่อกี้ปืนไปแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมขอมา โล่บ้างดีกว่า โล่ผมต้องพูดเลยผมไม่เคยเจอตัวอะไรโล่เยอะขนาดนี้มาก่อนนะฮะมันให้โล่มาทั้งหมด สามอันด้วยกัน แม่เจ้ามันให้มาทำไมทั้งสามอัน ซึ่ง ในคู่มืออ่ะมันให้ประกอบมาอันนึงนะครับผมก็คงเป็นอันนี้นะฮะให้มาอันนี้ให้ประกอบอันนึงอีกสองอันไม่มีในคู่มืออ่ะผมก็ลองประกอบดูก็ทั้งหมดได้มาสามอันซึ่งให้มาทำไมไม่รู้แต่ว่าโคตรดีนะฮะโคตรดีเลยให้มาทั้งสามอันนะครับผมโอเค อ่ะต่อมาฮะขอเป็นของแบบจิปาถะบ้างดีกว่านะครับผมก็จะมีเจ้า ตัวนี้ครับผมนี่อันนี้คืออะไรไม่รู้เลยนะครับผมอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับแต่ว่าผมรู้แค่ว่ามันมีไว้อย่างนี้แบบนี้ฮะก็คือติดไว้ตรงขานะครับแล้วก็ให้ตรงนี้มันแบบเหมือนเป็นครีมมั้งอันนี้ผมไม่รู้อ่ะเหมือนเป็นแบบหืมงับงับอะงับขาเงี้ยอารมณ์แบบเป็นครีมงับอะไรเงี้ยเฮ้ยก็เฮ้ยแม่งเท่แม่งเท่มากเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับผมผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอะไรที่กิมมิคที่เท่ดีนะฮะ อ่ะแล้วก็จะมีเจ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เฮ้ยผมชอบมากเลยนะฮะก็คือเจ้านี่เลยนะครับผมมันเป็นลูกตุ้มนะครับผมลูกตุ้มที่มันแบบมีสลิงยืดได้นะฮะซึ่งเขาก็ให้เส้นสลิงมาด้วยนะครับซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะครับผมแต่ทว่าผมใส่ไม่เป็นคู่มือมันไม่มีบอกผมก็โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงวะก็เลยลองมั่วๆดูซึ่งลองมั่วๆดูลองดูแบบในคู่มือที่เขาเป็นแบบเอ่อภาพ action ให้ดูนะฮะเห็นเขาแบบใส่งี้เข้าไปปุ๊บอืม มันก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ารูกับสลิงไม่เท่ากันมันใส่ไม่ได้ดูเห็นไหมนี่มันใส่ไม่ได้มันใส่แล้วหลุดนะครับผมแล้วถามว่าตรงนี้ มีรูใส่ไหม ไม่มีตรงนี้ไม่มีรูใส่เป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าถูกไหมนะฮะแต่เป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่าถูกไหมนะครับผมถ้าสมมติว่าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมในภาพ action ของกล่องนะฮะมันก็จะเป็น แบบนี้นะฮะเป็นสลิงแล้วก็ต่ออย่างนี้เลยนะครับซึ่งมันเท่มากแต่ว่าของผมมันใส่ไม่ได้นะครับก็รู้กันแล้วกันถือว่ามันเป็นสลิงแบบยืดอย่างนี้นะฮะผมก็ให้ให้เป็นอย่างนี้แล้วกันโอเคและที่มันเจ๋งๆเลยนะครับที่ผมชอบมากเลยนะฮะนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตตั้งแต่แรกนะมันจะมีขอบขานะครับผมขอบขาตรงนี้นะครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้กลมๆนะฮะ นี่ผมติดตรงนี้ลงไปนะครับผมเพราะว่าถ้าติดตรงนี้ไปแล้วมันสามารถที่จะ ปุ๊บเก็บไอ้ลูกตุ้มอย่างนี้ได้โอ้โห โคตรเท่เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบติดอย่างนี้นะเขาก็ให้อะไรมาเปลี่ยนนะครับเขาก็ให้ติดแบบกลับเป็นขาปกติได้นะครับผมแต่ผมชอบลูกตุ้มโอ้มันก็เท่มากเลย เป็นไงเจ๋งไหม อาวุธครบรถอาวุธครบรถสุดท้ายครับอาวุธของเจ้าตัวนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคือเบสิกของกันดั้มมากที่มันต้องมีนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับผมนั่นก็คือดาบนี่เองครับผมผมต้องพูดเลยว่าตัวนี้เป็นอะไรที่โอ้โห โลโลโนอาโซโลต้องยอมแพ้นะครับผม โลโลโนอาโซโลมีด้วยกันสามดาบแต่เจ้าตัวนี้มีด้วยกันถึงกับหกดาบ แม่งโคตรสุด คือแบบเฮ้ย พอประกอบเสร็จตกใจเลยเฮ้ยเอาอะไรมาเยอะแยะวะให้กูทำไมจริงๆมันต้องมีเจ็ดด้วยอีกเล่มหนึ่งผมประกอบไม่ได้มันไม่มีบอกในคู่มือผมเลยไม่ได้นับมันนะครับผมถ้าสมมติใครลองซื้อมาจะเจอเจ็ดเล่มนะอีกเล่มหนึ่งผมไม่รู้ว่ามันประกอบยังไงก็เลยขอไม่นับนะครับโอเคเล่มแรกเลยครับขอเป็นอัน basic เลยนะครับผมเฮเดมนะครับให้มาสองอันนะครับผมซึ่งเจ๋งมากนะครับและที่เจ๋งกว่านั้นนะครับมันสามารถติดกับลำตัวเพื่อเก็บได้นะครับผมเดี๋ยวผมติดให้ดูนะครับว่าติดยังไงนะฮะ ขอนี่มันจะมีแบบร่องเล็กๆตรงนี้ปึ๊ดอืดนี่ติดอย่างนี้เลยเจ๋งมากเลยนะครับแต่ก็ระวังหน่อยนะครับเพราะพลาสติกมันค่อนข้างจะบางนะครับตอนนี้มันก็ขึ้นขาวแล้วนะครับผมถ้าไปทำแรงๆก็หักแน่นอนนะเป็นไง สุดสุดสุดเลยสวยสุดๆไปเลยอู้เจ๋งมากเลยนะครับอ่ะอันนี้แค่สองเล่มแรกนะครับผมเล่มต่อมาเอา basic อีกเล่มหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าให้มาทำไมแต่เขาก็ให้มานะฮะนั่นคือโอ้โห beam เหมือนกันครับผมแต่ว่าเป็น beam แบบที่เอ่อไม่ใช่สี ใสสีชมพูแต่ว่าเป็นสีแดงทั้งแท่งเหมือนให้เราไปทำสีเอาเองนะครับผมก็จะเป็นแบบพลาสติกทั้งแท่งเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มีไว้ทำอะไรนะฮะแต่เขาก็ให้มาถือว่าเจ๋งมากเลยนะครับผมโอเคชิ้นต่อมานะครับ เป็นชิ้นที่ผมรู้สึกว่าเจ๋งมากๆนะฮะก็คือเจ้า แพแด เป็นดาบคู่นะครับผมแต่ว่าไม่เท่ากันนะฮะเป็นอันเล็กอันใหญ่นะครับนี่เห็นไหมความสูงจะไม่เท่ากันนะครับผม พลาสติกอาจจะดูกากๆไปหน่อยนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันก็ดีอะได้ดาบมันต้องสองอีกสองอันนะฮะก็ค่อนข้างจะเท่มากเลยนะครับโอ้ยรู้สึกว่าชอบมากเลยได้มาต้องสองอันโอเคอันสุดท้ายนะครับเรียกได้ว่าแจ่มโคตรๆนะครับแต่ก็หลุดง่ายโคตรๆเลยนะครับผมนั่นคือ ชูดึง เป็นไงฮะอู้เท่มากมากเลยอันนี้เท่มากเลยนะครับผมนี่เป็นไง สวยไหมสวยมากเลยนะครับถือว่าก็โอเคอยู่ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เจ้าตัวนี้ ให้มานะครับผมซึ่งผมต้องพูดตรงๆเลยว่าตั้งแต่เล่นกันดั้มมาไม่เคยเจอตัวไหนที่ให้เยอะเท่านี้มาก่อนจริงๆมันยังไม่หมดนะแต่ผมไม่ได้แกะออกมานะครับมันจะมีส่วนที่เขาให้มาอีกเป็นอะไหล่สำรองนะก็คือหัวอีกหนึ่งหัวนะครับที่เขาให้ประกอบใหม่นะครับจะไม่มีในคู่มือนะต้องไปประกอบเอาเองนะครับซึ่งผมก็ไม่มีความสามารถที่ประกอบมันประกอบยากมากเลยแล้วก็มีไหล่ มีกระโปรงนะครับผมมีดาบอีกเล่มนะครับซึ่งมันไม่มีในคู่มือเลยมันประกอบไม่ได้นะครับผมก็เลยอ่าไม่ได้ใส่มาแล้วกันนะครับยังไม่หมดลืมอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม อีกชิ้นที่เขาให้มาตามสไตล์งานจีนที่เขาจะให้มาเสมอนะครับผมไม่รู้ว่าของแท้ให้มาไหมนะถ้าไม่สามารถไปดูรีวิวของแท้ได้นะครับผมอ่ะนั่นก็คือเจ้าฐานนะครับแต่ฐานมันก็ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะมันดูเป็นพลาสติกแบบ ค่อนข้างจะ เอ่อถ้าพูดตรงๆว่าก็ค่อนข้างจะกากมากเลยนะ <laughs> มันเป็นแบบพลาสติกแบบอืมอ่อนยวบมากเลยดูดิเห็นไหมมันอ่อนแบบอ่อนยวบมากเลยเป็นพลาสติกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดีที่เขาให้ฐานมานะครับก็ถือว่า ดีอะ ได้ฐานมานะฮะไปเล่นนะครับผมและมีอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมสัมผัสได้จากเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนั่นคือมันก็ยังเป็นงานจีน นะครับยังคงคอนเซปต์งานจีนเหมือนเดิมเลยนะครับผมผมก็ต้องพูดตรงๆว่ามันก็สู้ของแท้ไม่ได้สรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า Type F ตัวนี้นะครับก็มีจุดผิดพลาดมากมายเลยนะครับสำหรับงานจีนตัวนี้นะครับแต่ว่าก็มีอุปกรณ์มากมายที่ทำให้รู้สึกว่าเราตื่นตาตื่นใจได้นะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายที่แบบเอ่อเก็บอุปกรณ์นะครับแล้วก็หรือเป็นสายโมนะครับหรือว่าเป็นสายที่แบบชอบซื้อมาและอยากได้อะไรนู่นนั่นนี่อุปกรณ์เยอะๆสำหรับตัวนี้ผมว่าแนะนำแล้วก็ค่อนข้างจะโอเคมากๆแต่สำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากลองเล่นกันดั้มหรือว่าอยากจะมีตัวนี้สักตัวหนึ่งผมแนะนำว่าเก็บตังค์อีกหน่อยแล้วเอาของแท้ดีกว่านะครับผมผมหวังว่าคลิปนี้จะประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อตัวนี้หรือว่าไม่ซื้อดีนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและคลิปหน้าเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยเลยครับสำหรับวันนี้รายการ PunPla.G จบลงเพียงแค่นี้และสวัสดีครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับยอดวิวจะได้ขึ้นและจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ